ต่อมามาดูข้อที่ 79 บ้างครับ 79 ว่าถ้าสีไวโอลิน 1 ตัวครับ สมมติว่าตัวนี้เป็นไวโอลิน 1 ตัว 1 ตัวก็ให้เป็น 1P กันแล้วกันครับ วัดระดับความเข้มเสียงได้ 40 เดซิเบล เพราะนั้นเบต้า 1 เท่ากับ 40 dB ถ้าต้องการให้ระดับความเข้มเสียงเพิ่มขึ้นเป็น 70 เดซิเบลที่ตำแหน่งเดิมด้วยนะครับ จะต้องสีไวโอลินกี่ตัว เพราะนั้นเดี๋ยวครูกำหนดแบบนี้ครับ ตอนหลังเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันกี่ตัวถูกไหมเพราะนั้น P2 เรากำหนดให้เป็น NP ครับ N ก็คือจำนวนไวโอลินนะ จำนวน ไวโอลิน ที่ตำแหน่งเดิมนะครับ เพราะนั้นเดี๋ยวครูกำหนดเป็นระยะ R ก็แล้วกันนะ R เท่าเดิม จะวัดระดับความเข้มเสียงได้ 70 เดซิเบล โอเคในข้อนี้มี 2 สถานการณ์นะครับ เรามีระดับความเข้มเสียง 2 ตัว เพราะนั้นครูตั้งสมการเบต้า2ลบด้วยเบต้า1ครับ เท่ากับ 10 ล็อก i 2ส่วนด้วย i 1ไปเลย ก็แทนค่าเลยครับ 70 ลบด้วย 40 เท่ากับ 10 ล็อก i 2ส่วนด้วย i 1เดี๋ยว i 2 i 1เดี๋ยวครูแทนค่าไปเลยก็แล้วกันนะครับ i 2ก็แทนค่าเป็น p 2ส่วนด้วย4 pi r 2ยกกำลัง2แต่ในนี้มันเป็นระยะเดิมนะครับครูใช้เป็นตัว r เฉยๆนะครับ i 1ก็แทนค่าเป็น p 1ส่วนด้วย4 pi r 1ยกกำลัง2ก็ r มันเท่ากันครับครูใช้เป็นตัว r เฉยๆครับ4 pi ตัดครับ70ลบ40ก็จะเหลือ30เท่ากับ10ล็อก p 2ส่วนด้วย p 1อ่ะคราวนี้3ตัด3ตัดไม่ได้ต้องบอกว่า0 0ตัด0ครับ0ซ้ายขวาตัดนะครับ ก็จะเหลือ3ล็อก p 2ก็แทนค่าเป็น np ครับ p 1ก็แทนค่าเป็น 1p ตัดอีก เพราะนั้นมันจะได้เป็น3เท่ากับ log n สำหรับบรรทัดนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ จริงๆเราทำเขียนข้ามบรรทัดได้เลยนะครับ แต่ว่าในที่นี้ครูไม่ข้ามบรรทัดกันแล้วกัน ตัวเลขด้านซ้ายมือนะครับครูจะจัดรูปที่อยู่ในรูปของ log นะครับ เพราะว่าด้านขวาเนี่ยมันเป็น log 10นะ log 10 log n ฐาน10นะครับ เพราะนั้นครูจะเอาเลข1เข้ามาช่วยนะ3ตัวนี้ครูก็คูณ1เข้าไปเลย คูณเข้าไปเลยแบบนี้ครับ1ซึ่ง1เนี่ยมันก็คือ log 10ครับ ตัวนี้นะ1เนี่ยนะครับมันก็คือ ค่ามันคือ log 10เท่ากับ log n อันนี้เราย้ายเลข3ครับมาเป็นเลขยกกำลังของ10นะครับตามกฎของ log นะเราแค่ทำย้อนกลับมันจะได้เป็น log 10ยกกำลัง3เท่ากับ log n ก็จะเห็นว่าซ้ายมือเนี่ยเป็น log ฐาน10เรียบร้อยแล้วครับขวามือก็เป็น log ฐาน10นั่นหมายความว่าตัวเลขด้านหลังครับ เลขด้านหลังหรือว่าตัวแปรด้านหลังมันเท่ากันดังนั้น10กำลัง3เท่ากับ n แสดงว่าเราต้องสีไวโอลินทั้งหมดเนี่ยคือ 1,000 ตัวนะครับ ก็จะเป็นคำตอบของข้อที่79